บรมมหาราชวัง นะบางท่านก็ยังไม่ไปก็ไม่เป็นไรนะก็ยังมีเวลาอยู่ นะในช่วงนี้คนก็ ไม่เยอะเท่าไหร่ นะ นะครับได้ อ่านรายชื่อนะผู้ที่สนับสนุน นะโครงการ นะครับสร้างบ้านผู้ยากไร้ถวายเป็นพระราชกุศล นะเรานึกถึงพระองค์ท่านนะซึ่ง
มังทิประเมวัจจมิจตุสพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโส ยถา
ฉันต้องเหนื่อยเพราะงานหนักไม่เคยพักจวบจนวันนี้ต้องทำ เป็นอัญมณีที่เลิศล้ำ
นะครับ เรียนท่าน นายอำเภอวัฒนานครนะครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วนตำบลวัฒนานครท่านมาเองนะครับ ผู้แทนนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าเกวียน ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนท่านผู้นำชุมชนนะครับท่าน
ต่อไป ครับได้มีกำลังใจในการที่จะ
โอเคแม่บ้านมองกล้องนะคะ
นะครับเป็นกำลังใจ ลำดับต่อไปนะครับเรียนเชิญท่านแสงประทีปและก็ท่านกำนันผู้บริโภคยกมาเลยฮะ นี่นะฮะยกมาเลยครับท่านนะครับช่วยกันมอบท่านนายกกับท่านกำนัน มูลนิธิ Miracle of Life ด้วยนะหลายตำแหน่งเหลือเกินท่านนะ ก็มีนะครับท่านต้นที่1 2ท่านอำเภออรัญประเทศและนะครับที่ 4นะครับ
ดูก่อนมาดูก่อน
รองผู้อำนวยการสำนักงานที่19หรือว่า อาจจะสะดุดไปบ้างนะครับก็ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนและก็อุทยานแห่งชาติ
ดูห้องน้ำ เปิดวาล์ว วาล์วอยู่ไหน
โครงการต่างๆนะครับกองในการรักษาความมั่นคงภายใน
เปิดเป็น
ภูธรคลองลึกนะครับมาทุกครั้งเหมือนกันนะครับแล้วก็
ต้นอะไรรู้อ่ะ
ท่าน พัฒนาสังคมและความมั่นคง
ปรับให้มันเรียบร้อยแล้ว
ของมนุษย์จังหวัดสระแก้วนะครับ
ส่วน
มอบเวชภัณฑ์
ทั้งเพื่อนๆนะคะ
นะฮะ
ทุกที่ทุกส่วนทั้งทางเฟซนะคะ ทางสื่อโซเชียลออนไลน์ทุกท่านนะคะ ที่ได้ให้กำลังใจกับคุณครูแล้วก็น้องปวีนุชนะคะ ในวันนี้จนทำให้วันนี้มีความสำเร็จนะคะ เห็นรอยยิ้มของเด็ก แล้วก็รอยยิ้มของครูนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีอุปสรรคปัญหาอะไรก็แล้วแต่นะคะก็คือวันนี้
ครับก็กราบขอบคุณทุกท่านนะครับ
เราสามารถทำให้เด็กคนนี้มีความสุขนะคะ
ก็ต้องขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะคะ พวกพี่ๆนักข่าวนะคะสำนักข่าวทีนิว
ในลำดับนี้นะครับ
นะคะ ทุกท่านนะคะ ที่เปิดโอกาสให้น้องแล้วก็คุณครูนะคะได้มา
เรียนเชิญท่าน ประธานในพิธีนะครับได้
แสดงความรู้สึกตรงนี้นะคะขอบคุณมากค่ะ
กล่าวขอบคุณนะครับก่อนที่จะกล่าวขอบคุณนะครับเรียนเชิญท่านได้มอบทุน 3,000 บาทนะครับ และก็เนี่ยนะครับดูแลที่พักอาหารของพุทธก่อสร้างนะล้อผู้เกื้อกูลผู้ยากไร้จังหวัดนครปฐมจังหวัดกาญจนบุรีหรือนครปฐมนะตะกี้พระอาจารย์มาจากกาญนะฮะ
เป็นไงลูก ดีใจเนาะ น้ำตาไหลเลยเนาะ ได้บ้านแล้ว
100,000 บาทนะฮะสมทบทุนนี้ไม่ใช่ธรรมดา แล้วก็ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคนะครับจานรับดาวเทียม1ชุดนะครับในวันนี้
แล้วจะให้ใครมาอยู่บ้าง
มีปลูกต้นไม้อยู่ทั้งหมดนะครับ6ต้นด้วยกันในวันนี้นะครับ5ต้นนะฮะ